สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าบอลอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับการทำคลิปการปลูกแตงนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันกับแตงร้านดวงดีนะครับเจ็ดสี่สองนะครับ วันนี้นะครับ มาบอกวิธีการปลูกแตงนะครับ ซ้ำที่เดิม ครั้งที่สี่นะครับ ปลูกยังไงไม่มีโรคนะครับ นี่นะครับ ไม่มีโรคเลยนะครับ ไม่มีไม่มีสักดอกเลยนะครับ ราน้ำค้างนะครับ แล้วก็พวกแมลงอะไรนี่ก็ไม่มีนะครับ อ่า น่าสนใจไหมครับ น่าสนใจไหมเนี่ยน้าบอลมาบอกว่าทำอย่างไรนะครับ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้น้าบอลด้วยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ คลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ ดีๆ ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับนำไปใช้นำไปปลูก ปลูกแล้วสำเร็จแน่นอนนะครับ โอเคครับ ไปดูกันดีกว่าครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ อายุได้สามสิบวันนะครับ ก็ ติดช่วงอากาศหนาวนะครับเพื่อนๆครับก็เลยโตช้านิดนึงนะครับตอนนี้ก็ความสูงก็อยู่ที่ระดับ อ่าใกล้จะถึงหน้าอกนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณเมตรสี่สิบนะครับความสูงนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ นี่นะครับเมตรสี่สิบเมตรสามสิบนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับปลูกซ้ำนะครับครั้งที่สี่นะครับและเพื่อนๆสังเกตนะครับว่า จะ ไม่มีลาน้ำค้างเลยนะครับนี่นะครับไม่มีลาน้ำค้างใบนี่เขียวสนิทนะครับเขียวใสนะครับ นะครับลูกก็ ติดทุกข้อนะครับอ่ามีก็มีดอกตัวผู้สลับบ้างเพราะว่ารอบนี้นะครับ น้าบอลไม่ใช้แปลงเพศนะครับไม่อยากใช้แปลงเพศใช้ฮอร์โมนบุชชี่อย่างเดียวฮอร์โมนบุชชี่ที่น้าบอลใช้มันจะเป็นแปลงเพศอ่อนๆนะครับหลังจากที่ หลังจากที่ออกลูกมาอย่างนี้นะครับเขาก็จะได้เป็น ผสมเทียมนะครับกับฮอร์โมนบุชชี่นะครับ แต่จริงๆนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้าบอลก็ไม่อยากให้เขาดกเกินไปนะครับเพราะถ้าดกเกินไปเนี่ย การจะรักษาลูกไว้เนี่ยมันยากนะครับเราต้องผสมเทียมกันเยอะนะครับต้องผสมเทียมดีไม่ดี ลูกอาจจะออกมาแล้วไม่สวยอีกนะครับน้าบอลก็เลยเออรอบนี้มันอากาศหนาวนะครับก็เลยไม่ได้ใช้แปลงเพศใช้บุชชี่อย่างเดียวนะครับลูกก็ออกมาดกพอสมควรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆว่าเอ๊ะทำไม ปลูกแล้วทำไมบางทีลูกเนี่ย มันสลัดนะครับ อ่านี่แหละครับ เหตุผลที่น้าบอลไม่อยากให้มันจับลูกเยอะเกินไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเนี่ยแตงของเราเนี่ยอาจจะสลัดลูกเพราะว่าการผสมเกสรที่ไม่สมบูรณ์ของดอกตัวผู้นะครับนั่นแหละครับทำให้แตงของเราร่วงนะครับอ่ะน้าบอลก็เลยเลือกใช้ฮอร์โมนบุชชี่นะครับช่วยได้นะครับบุชชี่ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับความดกนะครับ ดูความดกนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณสักสิบวันนะครับถึงจะเก็บผลผลิตได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับโตช้าหน่อยนะครับตัวรอบนี้โตช้าจริงๆนะครับน่าจะ เลยไปถึง สี่สิบ วันนะครับ สี่สิบ วันถึงจะได้เก็บผลผลิตนะครับ คิดว่านะครับชุดนี้นะครับตัวช้ามาก แต่โอกาสสลัดลูกคงจะไม่มีนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็คือนะครับการปลูกแตงซ้ำนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ การปลูกแตงซ้ำนะครับ ก็ ก่อนปลูกเลยนะครับ ก่อนปลูกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอา อ่า โดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์จะเป็นผงสีขาวๆนะครับ คล้ายๆปูนขาวนะครับ ใส่ลงไปที่ หลุมเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นี่ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นผงสีขาวๆเนี่ยนะครับ เป็นโดโลไมต์เนี่ยครับที่มัน เคยใส่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปประมาณ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปประมาณ ปลายช้อนนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่ลงไปเลย เพื่อ ปรับสภาพ สภาพ พี เอช นะครับของดินนะครับ เพิ่ม โบรอนนะครับ เพิ่มโบรอนในดินอัตโนมัตินะครับ เขาจะเพิ่มโบรอนของเขาเองนะครับ แล้วก็ค่าของดินเนี่ย จะมี พี เอช ที่เหมาะสมนะครับทำให้แตงของเราเนี่ยเกิดมาแล้วสวยนะครับ แล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ น้าบอลใช้นะครับ ก็คือตัวฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกเนี่ยปล่อยไปกับสายน้ำหยดนะครับฮิวมิกเนี่ยครับ ปล่อยไปกับสายน้ำหยดนะครับ ตรงนั้นก็เป็นถัง อ่าผสมปุ๋ยปล่อยปุ๋ยมานะครับ ตรงนั้นนะครับ ใกล้ๆกับสวนเนี่ยครับ ใช้น้ำในคลองนะครับ ปล่อยลงมานะครับ เข้ามาในสวนนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูไปด้วยนะครับ ว่าแตงของน้าบอลเนี่ยจะไม่มี อ่าราน้ำค้างเลยนะครับ แต่ก็จะมีตัวที่เป็นใบหยิกๆเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะครับใบหยิกๆคล้ายๆไวรัสเนี่ยก็มีอยู่นะครับอ่าจริงๆเนี่ยยาไวรัส ยังไม่มียารักษานะครับโรคไวรัสเนี่ยนะครับไม่มียานะครับ เพื่อนๆถามว่าเออหายาไวรัสเนี่ยไม่มีนะครับ ตัวที่ยาพอจะช่วยได้ก็ น่าจะเป็นน้ำส้มฟันไม้นั่นแหละครับ ฉีดพ่นได้ป้องกันได้นะครับ น้ำส้มฟันไม้ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ภาพรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ การจะปลูกแตงเนี่ยนะครับน้าบอลแนะนำให้ทำความเข้าใจกับยาก่อนนะครับ ยาทุกตัวเนี่ยนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนมากครับที่ปลูกแตงนะครับ แล้วก็ใช้ยา หลายตัวมากนะครับ แต่ ไม่ได้ผลนะครับ อ่าอันนั้นเพราะว่าเราไม่เข้าใจนะครับว่ายาตัวไหนเนี่ยเขา อ่ามีประโยชน์มีประสิทธิภาพในการรักษาหรือป้องกันอะไรนะครับอ่าทีนี้น้าบอลมาอธิบายนะครับ การใช้ยาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราปลูกนะครับ เราเอาเมล็ดลงดินเนี่ยนะครับ พอเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับพอเม็ดเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาสองใบแรกเนี่ยนะครับเราก็จะเรียกว่า ใบ ใบเบี้ยนะครับอ่าใบเบี้ยนะครับเป็นใบแรกนะครับ ของแตงนะครับน้าบอลก็จะเรียกว่าใบเบี้ยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับพอแตงเกิดมาเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าน้าบอลจะใช้เซฟวิน เซฟวินแปดห้านะครับ เซฟวินแปดห้านะครับในการกำจัด แมงเต่าแตงนะครับ อ่าเพราะว่าช่วงนั้นก็จะมีแมงเต่าแตงนะครับเข้ามา เข้ามากัดนะครับ เข้ามากัดใบนะครับเข้ามากัดใบ อ่าใช้เซฟวินแปดห้านะครับเซฟวินแปดห้าเนี่ยใช้เฉพาะ ตอนที่มี แมลงปีกแข็งแมงเต่าแตงมากัดเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยนะครับประโยชน์ของเขาเนี่ยนะครับ กำจัดได้เฉพาะ แมงปีกแข็งนะครับไม่สามารถจะไปกำจัดพวกเพลี้ยไฟพวกแมงหวี่ขาวพวกหนอนอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่แตงของเราเนี่ย มีดอกบานนะครับ ดอกบานแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยดอกเริ่มบานเหมือนของน้าบอลเนี่ย คือไม่ต้องใช้แล้วนะครับเซฟวินแปดห้าเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาแพ้นะครับแพ้ดอกนะครับแต่ฉีดเข้าไปในดอกเนี่ย ดอกจะเหี่ยวนะครับดอกจะเหี่ยวและจะร่วงอาจจะทำให้ลูกสลัดได้นะครับ สำหรับเซฟวินแปดห้านะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ พอแตงของเราเนี่ย มีใบจริงขึ้นมานะครับใบหยักๆนะครับอ่าเรียกว่าใบจริงนะครับพอมีใบจริงนะครับ ใบที่สองนะครับ ใบที่สองนะครับเราก็จะเริ่มใช้ยาหนอนนะครับยาหนอนเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ อาอาจจะแปลงเพศด้วยดัก จี สาม นะครับ ดัก จี สาม นะครับถ้าจะใช้นะครับก็ใช้ได้นะครับตอนมีสองใบจริงนะครับ หรือยังไม่ใช้ก่อนก็ได้นะครับอาจจะใช้บูชชี่นะครับบูชชี่นี่ใช้ได้ตลอดของน้าบอลเนี่ยใช้บูชชี่ตั้งแต่มีสองใบจริงนะครับไม่ได้ใช้ จี สาม ไม่ได้ใช้แปลงเพศนะครับรอบนี้ นะครับ อ่าเราใช้ยาหนอนนะครับใช้ยาหนอนบวกกับฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนบูชชี่นะครับ อ่านะครับแล้วก็ ผสม สารจับใบไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับยาหนอนที่ใช้เนี่ยก็ถ้าจะเป็นตัว อ่า standard ตัวที่ใช้กันทั่วๆไปนะครับสามัญยาก็จะเป็นอีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ เออบางคนว่าเอ๊ะใช้อีมาหนอนไม่เห็นตายเลย มันบางบางครั้งเขาก็ตายไม่หมดนะครับแต่ตายอยู่นะครับหนอนเนี่ยเขาก็จะมาเรื่อยๆวิธีแก้ก็คือให้เราผสมคุมไข่เข้าไปด้วยนะครับบูโฟเฟซินนะครับ ผสมคุมไข่เข้าไปด้วย นะครับและถ้าเกิดจะให้ได้ผลดีจริงๆเนี่ยนะครับ ให้เราพ่นเฉพาะ อีมาเมกตินเบนโซเอตอย่างเดียวนะครับผสมกับ ดูดซึม สารจับใบนะครับสารจับใบนะฮะ ตัวนั้นนะครับเพิ่มเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของยานะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสนะครับก็อาจจะผสม ยาเชื้อราลงไปด้วยก็ได้นะครับถ้าหนอนไม่เยอะนะครับใช้ในการป้องกันก็ผสมยาเชื้อราเข้าไปด้วย แล้วก็ฮอร์โมนเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะ เราก็จะไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ป้องกันไปได้แต่ว่าประสิทธิภาพของยาก็จะลดลงนะครับนิดหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็พอเริ่มมีใบที่สามนะครับ ใบจริงใบที่สามขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เพิ่มยาไปอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นยาป้องกันเพลี้ยไฟนะครับทีนี้นะครับ ยาป้องกันเพลี้ยไฟก็ ตัวที่ถูกถูกถูกนะครับก็จะเป็น อิมิดาโคลพริดนะครับ อิมิดาโคลพริดนะครับ อย่าสับสนนะครับอิมิดาโคลพริดกำจัดเพลี้ยไฟนะครับอิมาเมกตินเบนโซเอตกำจัดหนอนนะครับ อ่าถ้าจะเพื่อนๆอยากถ้าอยากได้ เออถ้าเพื่อนๆอยากได้ยาตัวที่มันกำจัด เออใช้ตัวเดียวกำจัดได้ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยไฟก็เป็นเอ็กซอนะครับแต่เอ็กซอเนี่ยราคาสูงนะครับขวดละพันกว่าบาทบรรจุสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ขวดละรู้สึกว่าจะประมาณพันสองนะครับแล้วแต่ร้านนะครับพันสองพันสามนะครับเอ็กซอ นะครับแต่น้าบอลมีตัวที่กำจัด เพลี้ยไฟได้ อ่าแมลงหวี่ขาวได้ด้วยนะครับ แมลงวันทองได้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ ขอเป็นหลังไมค์ดีกว่านะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับหนึ่งลิตรเอ่อราคาไม่กี่บาทเองนะครับ ที่น้าบอลใช้อยู่เนี่ยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ ขออนุญาตบอกหลังไมค์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ส่วน เอ็กซอน่ะ เขาบรรจุบรรจุสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับแต่กำจัด แมลงหวี่ขาวไม่ได้นะครับสำหรับ เอ็กซอนะครับได้เฉพาะหนอนแล้วก็เพลี้ยไฟนะครับ อ่ะนะครับมาบอกเรื่องยากันนะครับ เออ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่ปลูกแตงเนี่ยทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับยานะครับถึงจะปลูกแตงได้สำเร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอายาหนอนเนี่ยนะครับมาฉีดเพลี้ยไฟมาฉีดไล่แมงหวี่ขาวมาฉีดไล่แมงเต่าแตงเนี่ยรับรองเลยว่า ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าเขาเลือกกำจัดนะครับยาตัวที่ยาตัวเดียวกำจัดหมดทุกอย่างนี่ไม่มีนะครับไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกับยาก่อนว่ายาแต่ละชนิดเนี่ยเขาออกฤทธิ์ยังไง ใช้ยังไงอัตราเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากยาแต่ละตัวนี่ให้เพื่อนๆ อ่าคิดไว้ก่อนเลยว่า ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับโดยมาตรฐานของยาเมืองไทยเรานะครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องยาเชื้อรากันบ้างนะครับยาเชื้อราที่น้ำบอลใช้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ตัว standard เลยก็เป็นเมนชั่นนะครับ เอ็ม กับเมนชั่นนี่ก็เริ่มใช้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับตรงนี้น้ำบอลปลูกมาเจ็ดปี ก็เอาอยู่นะครับแต่ การปลูกซ้ำเนี่ยถ้าไม่อยู่นะครับถ้าเหลืองนะครับ อ่ะก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่น้าบอลยังไม่บอกครับอันนี้เอาไว้หลังไมค์นะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหา แตงของเราเนี่ยเป็นโรคนะครับเป็นราน้ำค้างขึ้นมาแล้วก็ ใบเนี่ยเหลืองขึ้นมานะครับฉีดพอเราฉีดยาเข้าไปอันนั้นนะครับถ้าเป็นใบอย่างนั้นแล้วนะครับฉีด ฉีดยาเชื้อราตัวไหนเข้าไปใบมันก็จะ ใบมันก็จะแบบเหี่ยวนะครับใบเหี่ยวแล้วก็กรอบห่อขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ยาพวกนั้นเขาจะ อ่า เป็นการรักษาแบบแบบเผาไหม้นะครับตัวนั้นนะครับแต่น้ำบอลมียาตัวที่ ฉีดปุ๊บ หายปั๊บนะครับ แต่ตรงนี้ไม่อยากไม่อยากอ่าไม่ไม่อยากบอกออกไปนะครับ อย่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับก็หลังไมค์ดีกว่านะครับตัวนี้ที่น้าบอลใช้อยู่ในสวนนะครับก็หายจริงๆนะครับ อ่าดูได้ ดูได้จาก
หายจริงๆนะครับ
ดูได้นะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีราน้ำค้างเลยนะครับ นะครับนะครับก็มีอยู่นะครับยาตัวที่เก่งๆครับแต่ เอาไว้หลังไมค์ดีกว่านะครับยาพวกนี้มันก็ หายากหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับจับยอดขึ้นไม่ทันนะครับติดช่วงปีใหม่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับสวยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราน้ำค้างอะไรนี่ไม่มีนะครับอาจจะมีหนอนบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ หนอนเนี่ย หนอนช่วงช่วงฤดูนี้หนอนแรงมากครับน้าบอลก็ไม่ได้ใช้แต่เทคนิคของน้าบอลก็คือ
ใช้ยากำจัดหนอนตัวธรรมดาเนี่ยนะครับเอ็กซอด้วย ใช้
น้าบอลจะ ถ้าเกิด กำจัดหนอนจริงๆนะครับหนอนลงแล้วนะครับก็แยกใช้นะครับแยกใช้เฉพาะยาหนอนนะครับใช้แล้วก็สารเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปแค่นั้นนะครับเพราะว่า เพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยอย่างเช่น ยาหนอนเนี่ยนะครับ เราจะไปบวกกับยาเชื้อราเนี่ย บวกได้นะครับบวกได้แต่ในกรณีที่เราต้องการจะกำจัดหนอนแบบให้อยู่หมัดนะครับให้เต็มประสิทธิภาพของยานะครับเราก็ ใช้แต่เขาเพียวๆนะครับเพราะว่าการที่เรามาบวกยากันเนี่ยนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพของยาแต่ละตัวเนี่ยลดลงนะครับลดลงไป ตามสเต็ปนะครับเกี่ยวกับการที่เราบวกเยอะยิ่งบวกเยอะเปอร์เซ็นต์ของยาก็ เปอร์เซ็นต์คุณภาพของยาก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าแต่ถ้าฉีดในเชิงป้องกันอย่างนั้นโอเคนะครับทำได้นะครับแต่ถ้าฉีดในเชิงรักษาต้องการให้ได้ผล ต้องการให้ได้ประสิทธิภาพของยาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็แนะนำให้แยกฉีดพ่นนะครับที่จับขึ้นมาเมื่อกี้นี่นะครับ ก็จะเห็นลูกออกทุกข้อนะครับออกทุกข้อแล้วก็วิธีทำให้ลูกของเขาจับเนี่ยนะครับก็ ใช้ผสมเทียมนะครับผสมเทียมผสมเทียมตัวที่ ตัวที่ น้าบอลใช้ก็จะเป็นบูชชี่นะครับบูชชี่เนี่ยเขามี ธาตุอาหารนะครับครบนะครับสามารถใช้ ในการผสมเทียมได้เลยนะครับแล้วก็จะทำให้ลูกเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับแตงก็จะสวยแตกยอดแตกแขนงเหมือนเหมือนของน้าบอลที่ให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับแตงปลูกซ้ำครั้งที่สี่นะครับแต่ถ้าไม่บอก ก็อาจจะดูไม่ออกนะครับว่าตรงนี้ปลูกซ้ำนะครับเพราะว่าดูแล้วมันก็เหมือนเหมือนแตงปลูกใหม่นะครับแตงปลูกใหม่ของบางคนยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> นะครับจริงๆนะครับบางคนปลูกยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับปลูกใหม่อันนี้แตงปลูกซ้ำนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ปรุงดินด้วยนะครับรอบนี้นะครับปีนี้ เพราะว่าของน้าบอลเนี่ยจะปรุงดินหนึ่งครั้งแล้วก็จะปลูกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับก็ครบรอบปีพอดีนะครับ ก็จะหยุดปรุงดินในช่วง เดือนประมาณปลายปลายกุมภานะครับกุมภามีนาตรงนี้ก็จะเริ่ม เตรียมแปลงนะครับแล้วก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการปรุงดินนะครับแล้วก็ใช้โดโลไมต์มาหว่านเพื่อปรับสภาพ พี เอช ของดินนะครับให้ ในดินของเราเนี่ย มีสภาพที่เหมาะกับการปลูกแตงนะครับแล้วก็มีโบลอนที่ อยู่ในดินของเขาตามธรรมชาตินะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปลูก แตงกวาหรือแตงร้านนะครับสูตรก็ใกล้เคียงกันนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าน้าบอลจะนำเทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการทำแตงนะครับ อาจจะเป็นการใช้ฮอร์โมนการใส่ปุ๋ยใส่ยังไงนะครับใส่ปุ๋ยตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับฝากเพื่อนๆกด ติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจน้าบอลด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากให้น้าบอลเป็นเทรนให้นะครับอยากปรึกษาน้าบอลก็โทรมาได้นะครับโทรมาได้นะครับทางเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด เจ็ด สี่นะครับ หรือ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอยากได้ ยาสำหรับปลูกแตงนะครับเดี๋ยวน้าบอลติดลิงก์ไว้ให้ ด้านล่างคลิปนะครับ เป็นลิงก์ของการสั่งซื้อผ่านทาง Lazada นะครับเข้าไปเตะที่ลิงก์โทรศัพท์ก็จะลิงก์ไปที่ร้านค้า Lazada ได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้น้าบอลก็มานำเสนอเทคนิคดีๆกันแค่นี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จนะครับในการปลูกแตงนะครับในการทำเกษตรนะครับ ประสบความสำเร็จปลูกและประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองใช้กันทุกๆคนนะครับแล้วก็ เป็นที่รักของเพื่อนๆของญาติมิตรสหายทุกคนนะครับแล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนากันทุกประการนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้น้าบอลขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ